ครับก็วิดีโอคลิปนี้นะครับจะเป็นวิดีโอรายงาน quiz ในส่วนของวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะครับผม ก็โจทย์ที่ได้รับมาก็คือเราจะใช้อุปกรณ์ สาม ตัวในการต่อกับ Arduino นะครับ ก็คือจะมีส่วนของ Step Motor อาร์ เอฟ ไอ ดี แล้วก็ในส่วนของจอ แอล ซี ดี นะครับ ก็ครับโค้ดเดี๋ยวเราจะไปบรรยายในในส่วนของอรายงานอีกทีนะครับผม แต่ว่าสำคัญก็คือเรามาดูผลว่าเราต่อแล้วทำงานได้ไหม ก็อันนี้อัปโหลดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ผมจะใช้ทำให้การ์ดนี้แตะแล้ว Step Motor หมุนนะครับ เราจะดูไปทีละส่วนแล้วกัน โดยส่วนของหน้าจอก่อนนะครับ หน้าจอเนี่ยผมจะสั่งให้มัน display display ในส่วนของ ไอ ดี card ด้วยนะครับ อ่า เห็นใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะครับ ก็จะมีในส่วนของข้อมูลการ์ดขึ้นมานะครับผม แต่ว่า อ่า แล้วเราไปดูในส่วนของ Step Motor กัน อ่า นะครับ Step Motor หมุนนะครับผม ทำงานได้ อันนี้จะเป็นการ์ดที่ไม่ใช่นะครับผม เดี๋ยวผมลองแตะดู อ่า จะขึ้นว่า invalid card นะครับผม ก็ quiz นี้ก็เสร็จนะครับ เดี๋ยวที่เหลือจะบรรยายภายในตัวรายงานผลครับ สวัสดีครับ